สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมนะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนั้นจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ด้วยนะครับ ลัคนาราศีพิจิก เป็นราศีธาตุน้ำ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวประจำตัวของท่าน ยังคงโคจรร่วมกับดาวศุกร์มาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน ไปจนถึงประมาณวันที่ 19 กรกฎาคม นอกจากนั้นก็ยังมีอิทธิพลของดาวจรต่างๆในเดือนนี้ ซึ่งจะส่งผลให้คุณให้โทษอย่างไรในดวงชะตาด้านต่างๆของท่าน ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ในช่วงครึ่งเดือนแรก ท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไป การลงทุน อสังหาริมทรัพย์ หรือที่ต้องติดต่อกับต่างที่ต่างถิ่น งานต่างประเทศ มีทิศทางที่ดีนะครับ ท่านจะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการทำงาน หรือได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หรืออีกในหนึ่ง จะมีเหตุให้ท่านได้ไปค้นหาคำตอบ หรือต้องพยายามที่จะได้มา ซึ่งจะเป็นการยกระดับความสามารถในการทำงานของท่านเป็นอย่างดี วันที่ 9 กรกฎาคม ดาวเกตจะโคจรสถิตในราศีสิงห์ภายใต้ภพกัมมะ อาจส่งผลให้เกิดความผันผวนในการทำงาน หรืองานจะยุ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อะไรที่เคยทำปกติ ก็จะมีเหตุให้ต้องรีบเร่ง หรือเป็นงานด่วนขึ้นมาก็เป็นได้ ในเดือนนี้ท่านอาจจะมีภาระหน้าที่ที่หนักขึ้น จึงควรทำงานอย่างมีสติ หลีกเลี่ยงการปะทะทางอารมณ์ และใช้เหตุผลในการทำงานให้มากขึ้นด้วยนะครับ ท่านที่ทำงานกับเพศตรงข้าม มีเกณฑ์ที่เพศตรงข้ามจะเข้ามาช่วยเหลือในกิจการงานของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ในวันที่ 17 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรสถิตในราศีกรกฎภายใต้ภพสุภะ แล้วก็เป็นมหาจักรด้วยนะครับ การงานของท่านจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว หากกำลังคิดที่จะขยายงาน หรือต่อยอดธุรกิจเดิม มีโอกาสทำได้สำเร็จ ท่านจะได้พบช่องทางใหม่ๆ หรือได้แนวคิดใหม่ๆในการทำงานมากขึ้น ส่วนท่านที่ทำงานประจำ กลางเดือนกรกฎาคมไปแล้ว จะมีความราบรื่นและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ท่านมีเกณฑ์จะได้ทำงานมากกว่า2งานขึ้นไป หรือท่านที่ทำงานเดียวก็มีเหตุให้ได้ทำงานเพิ่มนอกเหนือจากงานประจำด้วยนะครับ อาจจะเป็นการนำงานเก่ามารื้อทำใหม่ หรือรับงานเดิมจากคนเก่ามาทำต่อก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ในวันที่ 20 กรกฎาคม ดาวอังคารและดาวศุกร์จะโคจรสถิตในราศีสิงห์ภายใต้ภพกัมมะ เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการงานของท่าน ท่านที่ว่างงานในช่วงนี้ หากได้ไปสัมภาษณ์งานก็มีโอกาสจะได้งานทำสูง ท่านที่ทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัว ก็จะมีความก้าวหน้า การตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้ จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง มีโอกาสประสบความสำเร็จและราบรื่น จะมีแบ็กอัพที่ดี หากท่านได้มีการเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อถึงจังหวะที่ใช่เข้ามา จะทำให้ท่านไม่พลาดในการลงมือทำอย่างแน่นอนครับ ภาพรวมดวงชะตาในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก จึงยังคงเป็นไปด้วยแนวโน้มที่ดี ท่านจะมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ มีความมุ่งมั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัว ทำให้มีฐานะและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ในช่วงครึ่งเดือนแรก ท่านมีแนวโน้มจะมีรายจ่ายที่จุกจิกค่อนข้างมากนะครับ อย่างไรก็ตาม ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกล อาจเป็นรายได้จากต่างประเทศ จากอสังหาริมทรัพย์ จากเงินประกัน หรือเป็นเงินจากออนไลน์เข้ามา ทำให้การเงินการทองของท่านยังหมุนเวียนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ดวงชะตาเป็นไปในลักษณะที่เรียกว่า หากขาดเงินก็จะได้เงินมาใช้ แม้จะไม่มากแต่ก็ไม่ขัดสนนะครับ ท่านมีเกณฑ์จะเกิดค่าใช้จ่ายไปกับบ้านเรือน สำนักงาน หรือรถยนต์ และในเดือนนี้ท่านควรระวังข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวจะตกหล่นสูญหาย หรือหาไม่เจอนะครับ ท่านใดที่คิดจะเสี่ยงโชคในเดือนนี้ ตัวเลขที่ให้โชคก็มักจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องมากับความสูญเสีย เช่นเลขทะเบียนรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุเป็นต้นนะครับ ด้านความรัก ท่านที่ยังโสดจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจต่อผู้พบเห็น ทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามนะครับ อาจได้เจอความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ท่านที่เป็นผู้หญิงโสด ให้ระวังการไปในที่อโคจร หรือไปไหนมาไหน2ต่อ2กับเพศตรงข้าม มีโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบได้นะครับ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว มีเกณฑ์จะได้ทำงานร่วมกัน หรือคู่ของท่านจะนำพาความสำเร็จ หรือสิ่งที่น่าพึงพอใจมาสู่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน หรือเรื่องอื่นๆนะครับ เรื่องของสุขภาพโดยรวมแล้ว ในเดือนนี้ไม่มีปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง แต่ท่านควรระวังการเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากของมีคม หรือเป็นของแหลมทิ่มตำ ท่านใดที่วางแผนจะไปทำฟันหรือบริจาคโลหิต ก็สามารถทำได้นะครับ จะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวด้วยนะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ไพ่ Four of Wands The Chariot และ Six of Swords นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ในเรื่องการงาน บางท่านอาจมีความคิดริเริ่มที่อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเอง ซึ่งก็ถือว่าสามารถทำได้นะครับ แต่ต้องเริ่มต้นจากกิจการที่ขนาดไม่ใหญ่มากนัก สำหรับท่านที่ทำงานประจำ บางคนจะเริ่มรู้สึกว่าสถานการณ์ในเรื่องการงานเริ่มดีขึ้นมาบ้าง ท่านจะสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในที่ทำงานได้ดีขึ้น แต่ยังคงต้องใช้ความรอบคอบในการจัดการสิ่งต่างๆ ท่านจะมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานในสถานที่ไกลๆ หรือติดต่อกับต่างประเทศ อีกนัยหนึ่งอาจหมายถึง ท่านอาจจะได้เดินทางบ่อยๆ อยู่ไม่ค่อยติดที่ก็เป็นได้เช่นกันครับ สถานการณ์ต่างๆโดยภาพรวมมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น อุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ จะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเอง แต่ต้องอาศัยระยะเวลาเป็นตัวช่วยนะครับ การเงินของท่านจะดีขึ้นอย่างช้าๆ ส่วนในเรื่องของความรัก ท่านอาจพบกับความผิดหวัง หรืออยู่ในช่วงที่กำลังจะยอมรับความจริงอะไรบางอย่าง ในบางท่านอาจพบรักกับคนทางไกล หรือคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ความรักก็ราบรื่นดี แต่หากมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ประสบแต่ความโชคดีและมีความสำเร็จทุกประการ มีความสุขตลอดเดือนนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ